ถ้าสังเกตดีๆ คนที่ร่ำรวยอย่างยั่งยืน ไม่ค่อยปิดวันด้วยความล้า แต่ปิดวันด้วยความตั้งใจ พิธีกรรมก่อนนอนของพวกเขาไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย เป็นชุดพฤติกรรมเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกคืน จนสมองเรียนรู้ว่าถึงเวลาปล่อยงาน เก็บพลัง วางหมากพรุ่งนี้ แล้วหลับอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้ตื่นเช้ามาเริ่มวันแบบนำเกม แทนที่จะไล่เกม เศรษฐีเริ่มจากการปิดระบบงานให้ชัดเจน เขาจะเคลียร์สมองด้วยการเทความคิดทั้งหมดลงกระดาษ หรือแอปไว้ก่อนนอน เพื่อไม่ให้แบกเข้าเตียง สิ่งที่ค้างคาใจคำสั่งซื้อที่ต้องตอบ พันธมิตรที่ต้องโทรหา ไอเดียแวบๆ ทั้งหมดถูก list ไว้ในที่เดียว จากนั้นเน้นแค่หนึ่งเรื่องสำคัญที่สุดของวันพรุ่งนี้ เขียนเป็นประโยคสั้นๆ วางไว้บนโต๊ะ หรือจอพัก เพื่อบอกสมองว่า พอถึงพรุ่งนี้ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์อีกต่อไป และเมื่อกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จของวันพรุ่งนี้อย่างชัด เช่น ก่อนเที่ยงต้องสรุปแบบกระเป๋ารุ่นใหม่ส่งโรงงาน หรือปิดดีลหนังแท้ล็อตแรก ให้ได้ราคาต่อใบไม่เกิน 555 สมองจะสงบ เพราะรู้แล้วว่าคำว่าสำเร็จหน้าตาเป็นอย่างไร ก่อนจะล้มตัวลงนอน เขาทบทวนวันแบบสั้นแต่ลึก ไม่ใช่จับผิดตัวเองทั้งวัน แต่ถามคำถามที่ช่วยเติบโต วันนี้ชนะอะไรเล็กๆ บ้าง วันนี้เสียพลังไปกับอะไรที่ไม่น่าเสีย เราโง่ฉลาดตรงไหน และจะปรับยังไงพรุ่งนี้ให้เฉียบกว่าเดิม การบันทึก 3-5 บรรทัด Style Decision Log ก็สำคัญ เช่น เลือกเลื่อนดีล A เพื่อคุยซัพพลายเออร์ B เพราะอัตราส่วนกำไรคุ้มกว่า สมมุติฐานคือ เขาส่งของทัน 14 วัน สัญญาณเช็คพรุ่งนี้ ขอไทม์ไลน์เป็นลายลักษณ์อักษร พอทำแบบนี้ทุกคืน คุณจะเก่งขึ้นเร็วผิดปกติ เพราะคุณไม่ได้แค่ใช้เวลา แต่คุณสะสมบทเรียน อีกสิ่งที่เกือบทุกคนมีคือ สมุดไอเดีย เศรษฐีรู้ดีว่าไอเดียโผล่ช่วงกำลังผ่อนคลาย มากกว่าตอนนั่งเค้น เขาจึงมีที่ลงเสมอ โดยเฉพาะคนทำแบรนด์อย่างไก่สด การจดสเก็ตซิป ตะเข็บ หูหิ้ว โทนสี หนังเทียมกับหนังแท้คู่ไหนจับแล้วดูแพง หรือคำสั้นๆสำหรับสลักแบรนด์ ลงไว้ทันที จะช่วยให้เช้าพรุ่งนี้ ทีมงานหยิบไปทำต่อได้ทันที ไม่ทิ้งของดีให้หายไปในความง่วง เศรษฐีให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ก่อนนอน เพราะธุรกิจโตได้ไว เมื่อสายสัมพันธ์เหนียวแน่น เขาจะส่งข้อความสั้นๆ แบบมีคุณค่าไปหาคนสำคัญวันละหนึ่งคน อาจเป็นคำขอบคุณซัพพลายเออร์ที่ช่วยด่วน แจ้งสถานะลูกค้าที่รอ หรือฝาก insight ที่คู่ค้าเอาไปใช้ได้จริง เช่น วันนี้ลอง PU เคลือบด้าน กับหูหิ้วผ้าแล้วน้ำหนักเบาขึ้น 12%ลูกค้าหญิงชอบมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งรูปเทียบให้ดู สิ่งนี้เหมือนหว่านเมล็ดที่พรุ่งนี้จะงอกเป็นโอกาส พวกเขาสร้างแดชบอร์ดส่วนตัวแบบเบาๆก่อนนอน ไม่ใช่นั่งไถเมลจนตาแฉะ แต่เช็คตัวเลขเท่าที่พอรู้ทิศทาง เช่น ยอดสั่งซื้อวันนี้ เทียบเป้ารายสัปดาห์ ยอดคืนสินค้า จุดไหนควรแก้ เสร็จแล้วปิดจบ ไม่พกตัวเลขเข้าฝัน ถ้าต้องแก้พรุ่งนี้ ค่อยใส่ไว้ในงานสำคัญหนึ่งเรื่องที่กำหนดไว้แล้ว เรื่องการป้องกันพลังงานรั่วก็เป็นพิธีกรรม เศรษฐีจะมี digital sunset ของตัวเอง หลังเวลานี้หน้าจอจะไม่ใช่ที่รับไฟไหม้ แต่เป็นที่อ่านสิ่งที่เติมความคิด เช่น หนังสือชีวประวัติ นักออกแบบระดับโลก เคสสตาร์ทอัพ การตลาดเชิงพฤติกรรม หรืออ่านรีวิวลูกค้าที่คัดสรรมาเพื่อเข้าใจภาษาลูกค้า ไม่ใช่เอาหน้าจอมาเตือนให้หัวใจเต้นแรง อีกอย่างที่ช่วยมากคือ การปิดฉากพื้นที่ทำงาน เก็บโต๊ะ วางตัวอย่างชิ้นหนังให้เป็นระเบียบ วางอุปกรณ์ตัดเย็บ หรือชิ้นงานต้นแบบไว้ตำแหน่งเริ่มต้นของวันพรุ่งนี้ การเห็นพื้นที่สะอาดก่อนเข้านอน ช่วยให้สมองลดภาระที่ต้องจำ ก่อนนอน เขาจะปรับร่างกายให้พร้อมหลับแบบเรียบง่ายไม่ต้องพิสดาร อาจยืดเหยียด 3-5 นาที ฝึกหายใจให้ยาวขึ้น 2-3 รอบ ลดแสงในห้องให้ทึมลง ตั้งอุณหภูมิที่เหมาะ และวางโทรศัพท์ให้ไกลมือพอสมควร เพื่อไม่ให้การแจ้งเตือนแย่งเวลาหลับ ถ้าชอบจินตนาการ เขาจะใช้การซ้อมภาพในหัวเพียงหนึ่งฉาก เช่น ภาพพรุ่งนี้เช้าเดินเข้าพบทีมงาน เปิดสไลด์คอนเซปต์กระเป๋ารุ่นใหม่ เสียงตอบรับของทีมที่ชัดเจน หรือภาพมือลูกค้าหยิบกระเป๋าแล้วอมยิ้ม สิ่งนี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่คือการชี้นำสมองว่าปลายทางอยู่ตรงไหน หลายคนมีพิธีห่อเวลา เพื่อไม่ให้เช้าพรุ่งนี้เริ่มด้วยไฟไหม้ เขาจะเตรียม micro asset เล็ก ๆ ไว้เสมอ เช่น รูปแบบข้อความตอบลูกค้าที่ค้าง โครงร่างโพสต์โซเชียลที่จะลง ช่องทางสื่อสารกับทีมผลิตที่จะ ping ตั้งแต่เช้า หรือ checklist คุณภาพสำหรับงานส่งออกที่กำลังจะเข้าไลน์ผลลัพธ์คือ เช้าเริ่มจากลงมือทันที แทนที่จะต้องคิดใหม่ คืนไหนมีการตัดสินใจใหญ่ เขาจะเขียนโน้ตสั้นๆ แบบ ก่อนหลับ หลังตื่น ก่อนหลับเขียนเหตุผลที่คิดจะเลือก A มากกว่า B สันนิษฐานอะไรอยู่บ้าง หลังตื่นกลับมาอ่านด้วยหัวที่สด ปรับใหม่ถ้าจำเป็น นิยมมากในหมู่นักลงทุน ผู้ก่อตั้ง และ CEO เพราะช่วยลดอคติช่วงอารมณ์พาไป ด้านจิตใจ เขาปิดวันด้วยความกตัญญูแบบลงรายละเอียด ไม่ใช่แค่เขียนว่า ขอบคุณชีวิต แต่ระบุให้ชัด ขอบคุณทีมที่อยู่ลุยจนงานจบ ขอบคุณลูกค้าที่ติเตียนทำให้เราเห็นช่องโหว่ ขอบคุณตัวเองที่กล้าปฏิเสธดีลที่ไม่คุ้ม การมองเห็นคุณค่าที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละวัน ช่วยให้แรงใจยืดหยุ่นขึ้น ทนแรงกดดันได้ โดยไม่เสียคุณภาพการตัดสินใจ สำหรับเจ้าของแบรนด์กระเป๋าอย่างไก่ สด การบ้านก่อนนอนที่พองพลังคือ การทำให้แบรนด์ชัดขึ้นวันละนิด ลองตอบตัวเองทุกคืนว่า ลูกค้าโปรดของเราวันนี้หน้าตาเป็นใคร เขาพูดคำไหนเวลาเอ่ยถึงปัญหากระเป๋า เขาอยากได้ฟังก์ชันอะไรมากกว่าความสวย ภาพจำของแบรนด์ที่อยากสื่อวันพรุ่งนี้คือคำสั้นๆคำเดียวอะไร เขียนคำตอบลงไว้ แล้วให้ทั้งทีมเห็นคำนี้ตอนเริ่มวัน คุณจะสร้างเอกลักษณ์ที่แข็งแรงขึ้น โดยไม่ต้องโฆษณาเยอะ เพื่อให้เห็นภาพรวม ลองจินตนาการคืนหนึ่งที่ไหลลื่น เริ่มจากเก็บโต๊ะทำงานและวางชิ้นหนังต้นแบบให้พร้อม ต่อด้วยไล่ความคิดทั้งหมดลงบันทึก แล้วเลือกหนึ่งงานสำคัญของพรุ่งนี้ ตั้งเวลาเลิกแตะจอแล้วหยิบหนังสือ 10-15 นาที เขียนบทเรียนสั้นๆ ของวันนี้กับสิ่งที่ขอบคุณ ส่งข้อความขอบคุณ หรืออัปเดตมีคุณค่าไปหาคนสำคัญหนึ่งคน ปิดด้วยยืดเหยียด หายใจยาวๆ แล้วซ้อมภาพความสำเร็จของเช้าวันถัดไป จากนั้นนอนในห้องที่มืด เงียบ เย็นพอดี ตื่นมาคุณจะเหมือนคนที่ได้ คืนพลัง ไม่ใช่แค่นอนผ่านๆ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ต้องทำครบทุกข้อทุกคืน ความลับของเศรษฐีคือความสม่ำเสมอมากกว่าความสมบูรณ์ เลือก 2-3 อย่างที่ใช่สำหรับคุณ แล้วทำซ้ำจนมันกลายเป็นสวิตช์ปิดวันของสมอง พอสมองเรียนรู้ว่าทุกคืนมีลำดับนี้ ความเครียดจะค่อยๆเบา คุณภาพการนอนจะเพิ่มขึ้น การตัดสินใจจะคมขึ้น และพรุ่งนี้จะเริ่มด้วยโมเมนตัมที่คุณเป็นคนกำหนดเอง ไม่ใช่ปล่อยให้โลกภายนอกมากำหนดแทน
หลายคนอาจมองว่าเศรษฐีเกิดจากความบังเอิญหรือโชคช่วย แต่ถ้าคุณได้เฝ้าดูใกล้ๆ จะเห็นเลยว่าช่วงก่อนนอนของพวกเขาไม่เคยถูกทิ้งให้เปลืองเวลาแม้แต่นาทีเดียว ทุกคืนถูกออกแบบให้สมอง ร่างกาย และจิตใจเข้าสู่สภาวะที่พร้อมเติบโตเสมอ จนกลายเป็นนิสัยที่ซ้อนทับกันทุกวัน เหมือนการสะสมดอกเบี้ยทบต้น เศรษฐีจำนวนมากมีพื้นที่สงบส่วนตัวก่อนนอน พวกเขาไม่ปล่อยให้ห้องนอนเป็นแค่ที่วางเตียง แต่ทำให้มันกลายเป็นห้องศักดิ์สิทธิ์สำหรับการรีเซ็ตชีวิต บางคนมีเก้าอี้เล็กๆ ไว้ตรงมุมห้อง จุดไฟอ่อนๆ หรือกลิ่นอโรมา เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งการตัดขาดจากโลกภายนอก ทันทีที่เข้ามาในห้อง ร่างกายจะเรียนรู้ว่า กลิ่น แสง และบรรยากาศนี้คือสัญญาณแห่งการพัก สมองจึงเริ่มคลายความตึงโดยอัตโนมัติ เศรษฐีชอบทำความสะอาดจิตใจก่อนหลับ คล้ายกับการล้างหน้าก่อนเข้านอน บางคนใช้สมาธิ 10 นาที ไม่ได้ซับซ้อนถึงขั้นนั่งขัดสมาธิแบบพระ แต่แค่หลับตา นับลมหายใจเข้าออกช้าๆ 20 ครั้ง สิ่งนี้ช่วยรีเซ็ตคลื่นสมองจากโหมดคิดหนักทั้งวัน เข้าสู่โหมดพักผ่อนอย่างแท้จริง คุณอาจคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่จริงๆ แล้วมันทำให้สมองฟื้นพลังได้เร็วขึ้น จนพอถึงเช้าวันใหม่ พวกเขาจะมีความสดชื่นกว่าคนทั่วไปหลายเท่า สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เศรษฐีจะฝึกจินตนาการขั้นสูงก่อนหลับ ไม่ใช่จินตนาการลอยๆ แต่เหมือนซ้อมหนังในหัว เขาจะเลือกฉากอนาคตที่ชัดเจนที่สุด เช่นภาพงานเปิดตัวสินค้ารุ่นใหม่ ภาพลูกค้านับพันคนแย่งซื้อ ภาพโลโก้แบรนด์ตัวเองขึ้นบิลบอร์ดยักษ์ที่เมืองใหญ่ พวกเขาเล่นหนังในหัวจนละเอียด เห็นสีหน้า เสียงหัวเราะ กลิ่นบรรยากาศ
บางคนถึงขั้นเขียนสคริปต์ไว้ก่อนนอนว่า พรุ่งนี้เขาจะพูดกับทีมยังไง เปิดประชุมยังไง หรือเจรจากับนักลงทุนด้วยน้ำเสียงแบบไหน พอทำซ้ำทุกคืน มันเหมือนการซ้อมซ้ำๆ จนพอเจอสถานการณ์จริง เขาทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ เศรษฐีหลายคนยังทำสัญญากับตัวเองก่อนนอน พวกเขาจะหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็ก ๆ ขึ้นมา แล้วเขียนคำสัญญาสั้นๆ กับตัวเองทุกคืน เช่น พรุ่งนี้ฉันจะเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายที่สุด หรือพรุ่งนี้ฉันจะไม่เสียเวลาเถียงเรื่องเล็กที่ไม่สร้างคุณค่า การทำซ้ำทุกคืนทำให้สมองเสมือนถูกตั้งโปรแกรมใหม่อย่างต่อเนื่อง และเมื่อเวลาผ่านไป คุณภาพการตัดสินใจของพวกเขาจะคมชัดขึ้นเรื่อยๆ อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ เศรษฐีใช้การอ่านเป็นประตูเชื่อมโลกก่อนหลับ แต่ไม่ใช่การอ่านเพื่อฆ่าเวลา พวกเขาเลือกอ่านสิ่งที่เลี้ยงสมอง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือชีวประวัติของผู้ยิ่งใหญ่ เรื่องราวการพลิกวิกฤตของธุรกิจ หรือบทความเชิงลึกเกี่ยวกับการตลาด และพฤติกรรมผู้บริโภค การอ่านก่อนนอน 15-30 นาที ไม่ได้ทำให้พวกเขาฉลาดทันที แต่ทำให้สมองค่อยๆ ดูดซับความคิดใหม่ๆ แล้วนำไปเชื่อมโยงกับปัญหาของตัวเองในความฝัน เช้าวันใหม่ พวกเขามักตื่นมาพร้อมคำตอบ หรือมุมมองใหม่ๆ โดยไม่รู้ตัว บางคนใช้วิธีฝึกบทเรียนชีวิตในหัวก่อนนอน เขาจะถามตัวเองว่า ถ้าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายในชีวิต วันนี้เขาภูมิใจกับสิ่งที่ทำหรือยัง ถ้ายัง เขาควรปรับอะไรพรุ่งนี้ให้คุ้มค่า นี่คือคำถามที่ทรงพลัง เพราะมันบังคับให้เขาใช้ชีวิตทุกวันด้วยความตั้งใจสูงสุด และไม่ยอมเสียเวลาไปกับสิ่งไร้สาระ เศรษฐีที่มีครอบครัวจะใช้ช่วงก่อนนอนเป็นเวลาเติมพลังความสัมพันธ์ เช่น เล่าเรื่องสนุกให้ลูกฟัง 5 นาที กอดภรรยาหรือสามี พูดคำขอบคุณเล็กๆว่า วันนี้ขอบคุณนะ ที่ช่วยดูแลทุกอย่าง ดูเหมือนเล็ก แต่การทำซ้ำทุกคืนทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น และคนรอบข้างพร้อมยืนเคียงข้างเวลาเขาต้องเจอวิกฤต ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ อีกนิสัยที่น่าทึ่งคือ การรีวิวการเงินในหัวก่อนนอน ไม่ใช่การนั่งจดบัญชียาวๆ แต่คือการเช็คอย่างสั้นๆว่า วันนี้เงินที่ไหลออกเข้า พาเราเข้าใกล้เป้าหมายระยะยาวหรือไกลออกไป พวกเขาจะถามตัวเองว่า เงินวันนี้ทำงานแทนเราแล้วหรือยัง ถ้ายัง เขาจะหาทางแก้ไขทันทีวันรุ่งขึ้น ความสม่ำเสมอนี้คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาคุมเกมการเงินได้ โดยไม่ปล่อยให้เงินคุมชีวิต สุดท้าย สิ่งที่ทุกคนเหมือนกันคือ พวกเขาให้สัญญาณสมองว่าถึงเวลาหลับอย่างเป็นระบบ
อาจเป็นการฟังเพลงบรรเลงเบาๆ ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว อ่านคำยืนยันบวกกับตัวเองเช่น ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งที่กำลังเข้ามา แล้วปิดไฟทันที พิธีเล็กแบบนี้เป็นเหมือนรหัสทรัพย์ให้สมองเข้าสู่โหมดพักผ่อนโดยไม่ต้องฝืน ลองคิดดูว่า ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้ทุกคืนติดต่อกันสัก 6 เดือน สมองของคุณจะถูกรีเซ็ตใหม่ทุกวัน ความคิดสร้างสรรค์จะพุ่งขึ้น ความเครียดจะลดลง ความมั่นใจจะหนาขึ้น และคุณจะเริ่มตื่นมาด้วยพลังที่มากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า นี่คือเหตุผลว่าทำไม เศรษฐีถึงไม่ใช่แค่คนที่เก่งในตอนกลางวัน แต่ยังเป็นผู้ชนะในยามค่ำคืนด้วย
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ